นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างการเคหะแห่งชาติและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโครงการเพิ่มการเข้าถึงบริการสาธารณสุขและนวัตกรรมบริการสำหรับประชาชนภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโครงการที่พักอาศัยภายใต้กำกับการดูแลของการเคหะแห่งชาติเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ความร่วมมือครั้งนี้จะดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ที่พักอาศัยชุมชนเคหะแห่งชาติจำนวนกว่า สอง ล้านคนทั่วประเทศโดยนำร่องติดตั้งตู้ห่วงใยหนึ่งในนวัตกรรมบริการด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ทางไกลร่วมให้บริการสองแห่งคือโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงและศูนย์นวัตกรรมด้านที่อยู่อาศัยห้วยขวางพร้อมขยายติดตั้งเพิ่มเติมในชุมชนเคหะทั่วประเทศและยังครอบคลุมบริการนวัตกรรมบริการสาธารณสุขเชิงลุกอื่นๆด้วยเช่นคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นรถทันตกรรมเคลื่อนที่บริการเจาะเลือดผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่บ้านเป็นต้นซึ่งจะเป็นการยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพในชุมชนสร้างรูปแบบบริการที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตของประชาชนด้วยแนวทาง สามสิบ บาทรักษาทุกที่